สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าระหว่างทาง รายการที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ ในการเดินทางของผมนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนไปที่สวนดอกไม้เมืองหนาวที่จังหวัดระยอง ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้คือครั้งแรกของผมจริงๆ บรรยากาศภายนอกนี่ร่มรื่นมากๆนะฮะ เขาจัดสวนได้สวยงามมากๆ สวนด้านในเนี่ยเขาก็จะ ตกแต่งด้วยดอกไม้เมืองหนาวครับ เป็นพวกสวนทิวลิปที่มีหลากสีให้เราเข้าไปถ่ายภาพกันได้ อากาศข้างในถือว่าเย็นสบายครับ ถ้าใครแบบไม่ชอบอากาศร้อนๆนะ เดินเข้าไปที่นี่ถ่ายรูปสนุกแน่นอน เพราะว่ามีสถาปัตยกรรมให้เราแบบ กดถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ เก็บมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียได้นะครับ และถ้าใครอยากพาครอบครัวเข้าไปเนี่ยก็เหมาะครับ เพราะว่าเขาจะมีพวกร้านกาแฟพวกอะไรด้วยอยู่ภายใน และถ้าใครเดินทางไปเที่ยวที่ระยอง และยังไม่มีจุดแวะพักถ่ายภาพ แนะนำเลยครับ สวนดอกไม้เมืองหนาว ที่จังหวัดระยอง